นักร้องหนุ่มคนดังเจอโควิดทำพิษผันตัวขับแกร็บส่งอาหาร ก็เพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับทำให้นักร้องนักแสดงหลายคนนะครับขาดรายได้รวมถึงนักร้องหนุ่มคนนี้ด้วยนะครับก็คือสุพนัทเจริญชัยเจริญกิจได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยนำเงินเก่ามาใช้แต่มันก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่ชีวิตอาจจะมีลำบากบ้างนะแต่ก็ไม่อยากจะแสดงออกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังจะแต่งรถมอเตอร์ไซค์เพื่อเตรียมตัวไปขับแกร็บนะครับทำอาชีพใหม่และเป็นความตั้งใจที่คิดมานานแล้วเราอยากทำอาชีพบริการขนส่งนะครับโดยเจ้าตัวนะครับได้เผยว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบศึกษาแผนที่พอเจอสถานการณ์แบบนี้ก็ลองทำแม้จะได้เงินไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีความท้าทายและอยากที่จะลองทำดูนะครับตอนนี้ก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมติดกล้องเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับและจะทำคลิปลงช่อง YouTube ของตัวเองด้วยนะครับก็ขอแสดงความชื่นชมด้วยนะครับแม้จะไม่มีงานแสดงแต่ก็คิดว่าการออกไปขับแกร็บก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถเสริมรายได้ให้กับครอบครัวได้นะครับพร้อมกันนี้นะครับในช่วงนี้ในวงการบันเทิงเนี่ยก็ไม่มีงานแสดงหรือว่ามีอะไรที่มันถาวรนะมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง